สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นพระบ้านๆนะเป็นหลวงปู่ทวดเลยพระเก่าพระโบราณอะไรอย่างเนี้ยช็อตเด็ดโบราณคือเด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกนะครับ เป็นปั๊มซ้ำนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะพี่อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะพี่ดูเนื้อ พี่ดูเนื้อหาแท้ตาเปล่านะพี่ พี่ดูรอยเก็บตะไบครับพี่ดูกรอบครับ แล้วพระไม่ผ่านการใช้มาเลยนะพี่ เขาเก็บเก่ามาเลยนะเนี่ย อ๋อนั่นไงใช้สักนิดครับจมูกไปนิดนึง องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดปะโกะปีศูนย์แปดนะพี่ องค์นี้เป็นวัดปะโกะปีศูนย์แปดนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ พี่ดูดินเบ้าแท้ดูง่ายนะดูความแห้งครับ พี่ดูตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ องค์นี้ขอสองพันสี่เหมือนกันครับ เป็นวัดปะโกปีศูนย์ศูนย์แปดนะพี่ ต่อไปครับ เป็นบัวรอบก้นลายเซ็นนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ ดูคราบตะกันครับ พี่ดูธรรมชาติครับ พี่ดูก้นลายเซ็นครับ ตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ พี่ดูขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะพี่ อยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับ พี่ดูพระไม่ผ่านการใช้มาเลยนะ องค์นี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ ใช่องค์นี้ไม่ได้ปั๊มพี่ อะไรติดขาวๆครับ ข้าเผือครับ องค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับและไม่ปั๊มนะองค์นี้ เป็นพิมพ์กลางนะพี่ คือพิมพ์กลางปีศูนย์ห้ามีหลายพิมพ์นะครับ มีหนาบ้างบางบ้างครับ พี่ดูเนื้อหา ดูตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูด้านหลังเป็นแอ่งครับ พี่ดูกรอบก็น่าจะรู้นะครับ ว่ากรอบกรอบเขาเลี่ยมใหม่ว่าเลี่ยมเก่าครับ เป็นพิมพ์กลางนะพี่ องค์นี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ เนี่ยคือองค์นี้ไม่ได้ปั๊ม สมมติถ้าปั๊มคือจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ พี่ดูครับ องค์นี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ แล้วพระยังสวยนะพี่ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด นี่เขาเลี่ยมเก็บเลยนะพี่ องค์นี้น่าจะนี่เลยนะครับ คือเลี่ยมคันกันน้ำแน่ครับ แล้วพี่ดูเนื้อหาครับ ดูธรรมชาติครับ อาจจะรอไม่สวยนะพี่ แต่ว่าแท้ตาเปล่านะครับ พี่ดูดินเบ้าติดในตรงไหนนิดนึง องค์นี้อาจจะรอไม่สวยนะครับ พี่ดูเนื้อหา ดูน้ำโลหะเขาครับ เขาเลี่ยมเก็บไว้เลยนะพี่ องค์นี้เจ้าของ แล้วสวยนะพระ พระโคตรสวยอะพี่ องค์นี้ขอสองพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ คือเตารีดปี ปีศูนย์ห้ามีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ พิมพ์ เอ อะ พิมพ์ใหญ่อย่างเนี้ย มีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะพี่ คือพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่เขานิยมไอ้เนี่ย คือเล่นผ้าเล่นพุทธคุณนะครับ ถ้าเล่นกับราคาคือพวกพี่ที่แบบไม่มีงบงบพอหรือว่าอะไรคือไม่ได้แขวนของดีๆกันนะ คือนี่คือของผมราคาแบ่งปันนะครับ แล้วของดีแน่นอนครับ พี่ดูดินเบ้ายังติดเลยนี่หัวเรือกระดกนะครับ ด้านหลังครับ เทดูง่ายนะพี่ รอยช่อด้านล่างครับ องค์นี้ก็สองพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดองค์นี้อาจจะนี่ปีศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับองค์นี้ พี่ลองหาใน Google ดูครับ คือปีศูนย์ห้ามีหลายบล็อกมีหลายพิมพ์นะครับ แล้วก็มีหลายเนื้อนะ มีเนื้อโลหะผสมทองเหลือง เนื้อแร่เนื้อตะกั่วผสมแร่อะไร มีหลายเนื้อครับ เนื้อสำริดก็ยังมีเลยครับ แต่ผมไม่เคยเจอนะครับ เนื้อสำริดเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดครับ นี่ถ้าเจอเนื้อสำริดครับ ฟุกเลยอ่ะ เพราะผมไม่เคยเห็นเลย หายากนะครับ เจอแต่เนื้อไม่กระสิทธิ์ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลาง ไม่ได้ปั๊มเหมือนกันนะครับ องค์นี้ น่าจะ โอ้คนละพิมพ์กันพี่ เป็นพิมพ์กลางเหมือนกันครับ แต่พี่ดูเนื้อองค์นี้นะครับ พี่ดูเนื้อหาก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับ แต่แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูกระแสโลหะ แล้วเนื้อสวยนะพี่ พี่ดูเนื้อ เนื้อโคตรสวยเลยครับ พี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ เนื้อสวยครับ ต่อไปครับ เนื้อเนื้อแปลกนะ ส่วนมากผมเจอแต่ทองผสมนะครับ ต่อไปเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะพี่ พี่ดูเนื้อ ดูเนื้อหาดูพิมพ์ดูทรงครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายอีกนะครับ พี่ดูเนื้อหา ต่อไปกลืนไปหมดแล้วครับ พี่ดูรอยช่อนั้นดินเบ้าพี่เห็นไหมในรูอะ องค์นี้ขอสองพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะพี่องค์นี้ แล้วเขาเลี่ยมไอ้นี้ ไม่ใช่เลี่ยมวะเขาถักลวดแขวนนะครับ ของโบราณนะครับ พี่ดูรอยถักเชือก เออ ถักลวดครับ แล้วถักลวดเก่านะพี่ ไม่ใช่เพิ่งมาตัก ไม่ใช่เพิ่งมา ถักนะครับ พี่ดูดูสนิมครับ ดูสนิมที่ลวดครับ นี่เป็นเนื้อสำริดไหมครับ แล้วพระโคตรสวยพี่ นั่นมือรองล่างครับ คือล้วงในองค์นี้เป็นหลวงพ่อทับแน่นอนครับ น่าเลี่ยมทองสวยนะผมว่า องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด องค์นี้ก็แปลกอีกพี่ พี่ดูดินเบ้าก่อน พี่ดูบัว ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่เห็นดินเบ้าไหม เป็นหัวเรือกระดกนะครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ แล้วนี้ด้านหลังเขียนว่านี่เลยครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ พี่ดูด้านหลังเป็นแอ่งครับ พี่ดูครับนี่เป็นแอ่งนะครับนั่นพี่เห็นไหม แล้วพี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับ องค์นี้ผิวเปิดนิดนึงนะพี่ นี่ออกเนื้อสำริดไหมครับ พี่ดูเนื้อ แล้วพี่ดูดินเบ้าดูความแห้งครับ ออกเนื้อสำริดเลยนะพี่ เฮ้ยนี่ผมเพิ่งเห็นนะครับ ว่าเป็นเนื้ออย่างนี้ครับ ที่แรกผมว่าเนื้อทองผสมนะครับ น่าเนื้อสำริดนะพี่นี่ พี่ดูเนื้อครับ แล้วแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูด้านหลังครับเป็นแอ่ง เนื้อสำริดแน่เลยผมว่า พี่ดูรอยหักช่อครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับ สมมติพวกพี่จะ ปิดก็บอกผมด้วยนะว่า อี พี ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ และองค์ที่เท่าไหร่นะพวกพี่บอกผมด้วยนะครับ คือพระนี่เดี๋ยวผมลืมครับ พี่ดูองค์นี้ครับ หัวเรือกระดกนะครับ ดูดินเบ้าแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดดีครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านดูความแห้งดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ดูดินเบ้าครับ เทดูง่ายนะพี่ แล้วพี่ดูภาพโคตรสวยอ่ะ ภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พี่ดูความแห้งดูรอยแต่งระบายครับ ช่อด้านล่างครับ พี่ดูดินเบ้าติดในซอกครับ องค์นี้ขอ สองพันหกร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่โอ้ย เป็นปู่ทวดปีศูนย์แปดหน้ายักษ์นะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูความคมของจีวรครับ พี่ดูฝุ่นจับครับ พี่ดูผิวไฟยังติดยังอยู่เลยนะครับ ออกสีลุ้งเลยครับ แล้วพี่ดูเนื้อด้านในครับ พี่ดูเนื้อด้านในครับ พี่ดูความคม ผิวไฟยังอยู่เลยนะครับ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ขีบปิ้นชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ สองพันหกร้อย ครับ เป็นปีศูนย์แปดนะครับ ต่อไปครับ เป็นอาปาเช่นะพี่ แล้วเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยเลยนะครับ พี่ดูดินเบ้ากัน เนื้อนวะครับ พี่ดูผิวไฟในซอกครับ คือผมเจออย่างนี้มาองค์หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไป คือองค์นุปไปแล้วครับ นี่ผมเจอใหม่อีกนะครับ คือนี่เหมือนเนื้อนวะนะครับ คือถ้าผสมเข้มกว่านี้คือนวะเลยนะครับ นี่ก็ออกนวะเลยนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อ ออกนวะเลยนะครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว ตรงนี้เป็นแข้งขีดนะครับ พี่ดูรอยช่อครับ องค์นี้ขอ สามพันสองร้อย ครับ แปลกนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้อีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็เป็นอาปาเช่เหมือนกันนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้อาจจะรอไม่สวยนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยช่อแท้ดูง่ายนะครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้ขอ สองพันหกร้อย ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจรายการไหนโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ